ไปไหน ไปไหน โอ้ตกปลาตกปลา ไปไหน
เราลงไปตกปลากันไหม เราลงไปตกปลาตกปลา
โอ้ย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  โอ้ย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  ตกปลาได้กี่ตัวแล้วคะ โอ้ย โอ้ย
พ่อก็จะดูเทาๆหน่อยนะคะ
แทงตาพ่อนะ เฮ้ย อย่ามาถ่ายพ่อ
เพราะว่า พ่อปล่อยหนวดเขาเลอะรุงรัง โหเฮ้ยเฮ้ย ตกใหญ่เลยเว้ย เดี๋ยวแม่ซื้อคันเบ็ดอันเล็กๆให้ ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ ตกปลา
ตกปลา
เออ ได้ปลายัง ได้ไหม เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่ใส่ปลาให้ เดี๋ยวแม่ใส่ปลาให้ มา มา